ກ່າວທັກทายสบายดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA NOI และนี่คือรายการวิถีชีวิตคนชนเผ่าอาข่าเนาะ วันนี้เฮาสิมาถ่ายคลิปกับอาม่า สิมาเฮ็ดเมนูอาหารชนิดหนึ่งที่อันนั้นเนาะ ที่ข้อยมักที่สุดเลย แล้วก็น่าจะฮู้จักดีสำหรับชาวลาวแล้วก็ชาวอีสาน หรือว่าอันคนเหนือทางภาคเหนือของไทยเนาะ นี่คือมันคือเมนูหยังอาม่า อาจิงอาม่า มื้อนี้คือนี้เฮาสิเอาลูกอ๊อด ลูกอ๊อดภูเขานี่นะ มาหมกกิน มาหมกใส่ใบส้ม มีลูกอ๊อด แล้วก็มีอันโตเยมา เยให้ดูสิ เอามาเถอะ คือเฮามีโตลูกอ่อน ลูกอ๊อดแหละ หรือว่าโตลูกอ๊อดนั่นแหละทุกคน หรือว่าโตฮวกนะ โตฮวกภูเขา ถ้าเวลาใหญ่มันสิกลายเป็นโตกบเนาะ แล้วก็กับโตนี้บ่ฮู้ว่าภาษาไทยภาษาลาวเอิ้นจั่งใดเนาะ ถ้าสิแปลตามตัวตามภาษาอาข่าเอาเอิ้นเนาะ เอิ้นว่าลูกมังกรขี้อายเนาะ นี่ทุกคน เห็นบ่ ตัวนี้เนาะ เขาเอิ้นว่าลูกมังกรขี้อายเนาะ สำหรับชนเผ่าอาข่า ย้อนหยัง เพราะว่าเนี่ยอยู่ปากมัน มันจะเอามือนี่อัดไว้อะนะ กล้องบ่โฟกัสมันได๋ นี่เนาะทุกคน แซ่บเด้อทุกคนเด้อ นี่เห็นบ่ นี่เนาะทุกคน นี่ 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 นี่แหละ ตัวนี้กับหมกใส่โตฮวกส่ำกัน แล้วก็ โอเคทุกคน หลังจากที่เฮาใช้เวลานานพอสมควรเนาะ ตอนนี้หมกฮวกเฮาก็สุกแล้ว หมกฮวกใส่ลูกมังกรขี้อายเขาว่า นี่ เปิดเบิ่ง เอามาเปิดเบิ่ง โอ้ สุดๆ ไปเลย มันจะออกรสชาติขมๆ หน่อยหนึ่งเด้อ สำหรับลูกฮวกเนาะ เผื่อไผบ่เคยกิน แต่ว่าเฮาใส่ส้มไปนำแล้วก็ รสชาติของมันก็จะต่างออกไปหน่อยหนึ่ง ปีนี้บ่ได้กินโดนแล้ว อะลู นี่เห็นบ่ทุกคน นี่คือหมกฮวก หรือว่าหมกลูกอ๊อด อันนั้นทุกคน นี่ ของจริงเด้อ ของจริงเด้อ น่ากินแต๊ๆ เลย นี่เนาะทุกคนเนาะ บ่แซ่บให้มันฮู้ไป นี่คือห่อหมกฮวกอบไฟฟ้า ฟ้า ฟ้านั่นแหละทุกคน นี่ โอเคสิให้อาม่าเป็นผู้ซิมคนแรกทุกคนนี่ โอ้เป็นอาหารขึ้นชื่อของคนอีสานคนลาวเด้อทุกคนเด้อ
อ๋อ คือไง
อร่อยเด้อเฮีย
อร่อยเนอะ
<laughs> นี่ทุกคน แล้วก็ตัวนี้สำหรับตัวนี้คือหน่อขมเด้อทุกคน หน่อขมจ้ำแจ่วพี่น้องมื้อนี้กินง่ายๆ เป็น ปั้นข้าวเช้า กินง่ายๆ
อืม
อาเส้นลาตัวมอครับ นี่ตัวนี้คือลูกมังกรขี้อายเขาเอิ้น เอามา ใส่เข้าไป
อืมอร่อย
โอเคโอเคเราสิกินข้าวกันทุกคนเราก็สิซิมก่อน นี่คือวิธีป้อนข้าวให้ลูก <laughs> โอ้อร่อยอร่อย หาอย่างหาอย่าง พี่อย่างพี่ พี่อย่างนี้ โอ้แซ่บอีหลีพี่น้อง มาปั่นข้าวเช้าน้ำเงินเด้อพี่น้องเด้อ เอาเนี่ยเอาเนี่ย จะทำไง
เอา อันนี้ไม่ <laughs> เยี่ยมเยี่ยม นี่มันขึ้นนะ 还不多少。
มันจะได้มาสอดจุดๆเยอะแล้ว
คือลิงน้อยมันมักจะห่อข้าวไว้แบบเพื่อไว้เนาะแห่ข้าวไว้นี่เห็นบ่อยู่ด้านข้างนี่นี่คือนี่เนาะ นี่คืออาหารที่มันตุนไว้นะ กรณีว่ามันหิวมันก็จะกินตรงนั้นแหละ สัญชาตญาณของมันมันจะหู้แต่น้อยเลย
เอาถ้วยตัก
มันเลี้ยงยากนักเลยสำหรับตัวลิงเด้อคันผู้ใดบ่จำเป็นแท้ๆบ่ต้องเลี้ยงเนาะคือเฮานี่จำเป็น เพราะว่ามันบ่มีแม่เนาะ เราก็เลยได้เลี้ยงบ่แม่นนี่มันเลี้ยงยากคือมนุษย์ทั่วไปคือคนเลยทุกคนค่อนข้างยากยาก แล้วก็นานใหญ่ ตอนน้อยๆอย่างนี้มันจะผอมเนาะสำหรับตัวลิง ปีหนึ่งขึ้นไปมันจึงเริ่มคือคนนะ
还呀还呀。